ปทุมยูไนเต็ดล่าสุดนะครับก็เปิดตัวนักเตะถึง 4 ราย โดยคนแรกนะครับ BG ปทุมยูไนเต็ดก็คว้าศูนย์หน้าเลือดชาวซามูไรวัย 27 ปีส่วนสูง 179 เซนติเมตรแล้วก็เจ้าตัวก็เปิดใจหลังย้ายมาร่วมทีม BG ปทุมยูไนเต็ดโดยเจ้าตัวก็พูดประมาณนี้นะครับผมรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้ร่วมทีมกับ BG ปทุมยูไนเต็ดมันเป็นความรู้สึกที่น่าอัศจรรย์ได้สวมเสื้อแข้งของ BG ปทุมยูไนเต็ดตอนนี้ผมรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ลงเล่นและทำประตูให้กับทีมผมรู้ว่าฟุตบอลไทยอยู่ในระดับที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และก็มีการแข่งขันที่ค่อนข้างที่จะสูงในฐานะศูนย์หน้าผมจะทำทุกอย่างเพื่อช่วย BG ปทุมยูไนเต็ดชนะในทุกการแข่งขันผมอยากจะบอกแฟนบอลว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมผมเฝ้ารอคอยที่จะได้พบกับพวกคุณทุกคนในสนามแล้วเจอกันเร็วๆนี้ทางโดอิก็กล่าวพูดประมาณนี้นะครับสำหรับโทโมยุกิโดอินะครับเคยผ่านการค้าแข้งมาไม่ว่าจะเป็นอัลบิเรกนิงาตะสิงคโปร์นะครับพัวกังยูไนเต็ดนะครับของสิงคโปร์เหมือนกันแล้วก็ฟูจิเอดะของญี่ปุ่นรวมไปถึง FK อาร์เบเนียแล้วก็เกลังอินเตอร์เนชั่นแนล FC จากสิงคโปร์โดยผลงานของโทโมยุกิโดอินะครับที่ทำไว้กับกังเลอินเตอร์เนชั่นแนล FC ในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับลงเล่นไปทั้งหมดรวมทุกรายการ 35 นัดยิงไปถึง 50 ประตูกับ 11 แอสซิสต์ใครไม่คว้ามาก็บ้าแล้วส่วนคนที่2นะครับก็คือมาทิอุสเฟอร์นัสซารีนะครับโดยล่าสุดนะครับเจ้าตัวก็เปิดใจถึงการย้ายร่วมทีมกับ BG ปทุมยูไนเต็ดว่า BG ปทุมยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่และก็มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทยการได้เข้ามาร่วมทีมกับสโมสรที่มีประวัติศาสตร์โครงสร้างและก็ความทะเยอทะยานเช่นนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งผมจะทำให้ดีที่สุดในทุกๆวันเพื่อใช้โอกาสนี้ทั้งในและก็นอกสนามผมต้องการที่จะมีส่วนร่วมกับทีมในทุกๆประตูที่ทำให้กับทีมผมต้องการทำงานหนักและก็มีความทุ่มเทเพื่อพาทีมประสบความสำเร็จและทำให้แฟนๆบอลภาคภูมิใจผมอยากจะบอกทุกคนว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้สวมเสื้อ BG ปทุมยูไนเต็ดอยากให้ทุกคนรู้ว่าผมมีความกระหายเพียงใดที่จะได้ลงสนามกับทีมอยากให้ทุกคนมาร่วมกันเพื่อสู้และก็บรรลุความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ทางมาติอุสเฟอร์นัสซารีก็พูดประมาณนี้นะครับสำหรับมาติอุสเฟอร์นัสซารีนะครับดาวยิงเจ้าของส่วนสูงถึง2เมตร3เซนติเมตรเล่นไทยลีกครั้งแรกให้กับสโมสรสุโขทัย FC ในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ที่ผ่านมาโดยทำไปทั้งหมด 15 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 31 นัดรวมทุกรายการก่อนจะย้ายมาร่วมทีมกับ BG ปทุมยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้โดยผลงานล่าสุดนะครับเจ้าตัวก็ยิงใส่ BG ปทุมยูไนเต็ดนี่แหละโดยเจ้าตัวก็ทำแฮตทริกไปในแมตช์นี้ที่ในเกมสุโขทัยบุกยันเสมอ BG ปทุมยูไนเต็ดในบ้าน4-4 ฟอร์มอย่างนี้เซ็นมาเลย